มันเหมือนท่อนฮุก
นิ่ง
ค่ะ มันเหมือนไม่ไม่เหมือนดนตรีที่เราเคยรำ
ละเพราะว่าทอนั้น ย่อมือใส่นอเนื้อเสียน
โอ้ย
ลูกขอเรียนอัญเชิญมา ประทับดงจำปานี ประทับดง จำปา นี โอ้ยนอชายพ่อเข้าแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากว้างจำปานี่ถิ่นฐานพัดภาคบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองชิมพี่สักคนเนานอนยังบายสีตังย่อมาเชิญปูปาลิจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวังมาอยู่ยังหวังไม่จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอยลูกหลานคอยกะว้อยว้อยน้ำพ่อปาลิจิตบ่ทอมาหอดบ่นานองค์ปู่ท่านถึงที่จุดหมายยี่สิบสามเวลาบอกขึ้นหกทุ่มเช้ามังหุ่มตุ้มกันน้องพี่สิบแปดมิย่อนี่หกหานั่นพ่อโส โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลยจิตเคยมีแค้นเครื่องขุนให้ใจว้าวุ่นติดห่วงบ่วงมารรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไปการให้ใดๆในโลกอยากพ้นทุกโศกต้องให้อภัยทานชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดรอวยพรลูกหลานผู้กล้าอัญเชิญปู่มาประทับจำปาดงขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอน โอ้ยนอใช่ฟังเอาถ ไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเข้าป่าน้ำสินข้อห้ามสามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อมซ่อมเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอนทุกยากหอนลำบากปานใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเรื่องเลื่อยเอาอาเอื้อยให้ทำบุญสั่งก่อสังขารเฮานั่นนอบ่จริงแท้อีหลี จากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดน นอสุดท้ายเออ
อันนี้ก็เป็นเจ้าแม่นางกวักนะครับ ครับตัวนี้ก็ เอฟ ซี นะครับเข้ามานะครับบริเวณพื้นที่นะครับยังไม่ขาดสายนะครับตัวนี้ นะครับตัวนี้ นะครับไฟก็ยังปกติดีนะครับ ไฟตะเกียงนะครับไฟตะเกียง ตัวนี้ก็ เอฟ เอฟ ซี ซี นะครับก็เดินทางมา นี่นะครับ มา ไหว้ปู่นะครับ อย่างไม่ขาดสายนะครับตอนนี้ นี่นะครับ ครับอันนี้ก็เป็นร้านเสียเส้นนะครับเสียเส้น อันนี้ก็จะเป็นร้านน้ำแข็งใสนะครับเปิดอยู่นะครับ น้ำแข็งใสขนมหวาน อันนี้ก็เป็นร้าน นะครับ ถ่ายรูปด่วนจิมมี่เรื่องจริง อันนี้ก็เป็นร้านขายเสื้อผ้านะครับ ร้านป้าคำใสนะครับก็เปิดอยู่เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ก็รู้สึกว่า อากาศร้อนอบอ้าวเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ก็จะได้พักเครื่องนะครับพักเครื่อง พักเครื่องนะครับ ครับก็ เอฟ ซี หลั่งไหลไพพักนะครับเข้ามานะครับในเขตพื้นที่ลานปู่ปาริจิตนาคราชนะครับตอนนี้ นะครับก็ ทยอยกันมานะครับช่วงนี้ก็เวลา เวลาสิบ สิบนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีนะครับตอนนี้ นะครับสิบนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีนะครับ ก็อีก ประมาณ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะลุงพ่อฟื้นเนาะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
หมด ปืนด้วยก็มีกระจกให้ส่องด้วยนะคะ
เสื้อผ้า
ถ้าถ้าจะรำด้วยนะคะ